สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง รู้ทันเดอร์ฟ้าฝน ลมร้อน พยากรณ์อากาศวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดและวิเคราะห์สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง จากอิทธิพลของพายุบัวลอย ที่แม้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวพายุ คือมวลน้ำฝนจำนวนมหาศาลที่มันทิ้งเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ได้แผลงฤทธิ์กลายเป็นน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่แล้วครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆของวันที่ 30 กันยายน 2568 นี่เองครับ ที่แรกคือหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก มวลน้ำป่าจากเทือกเขาที่อุ้มน้ำฝนสะสมมาตลอดทั้งคืน ได้ไหลทะลักลงมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากครับ จากภาพจะเห็นได้ว่าระดับน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ชาวบ้านแทบตั้งตัวไม่ทัน และในเวลาไล่เลี่ยกัน อีกหนึ่งจุดที่สถานการณ์วิกฤตไม่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่นี่เป็นลักษณะของน้ำในแม่น้ำที่เอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็วทำให้ถนนหลายสายถูกตัดขาด การสื่อสารต้องใช้เรือท้องแบนเป็นหลักครับ คำถามคือทำไมถึงรุนแรงขนาดนี้ สาเหตุหลักไม่ได้มาจากตัวพายุโดยตรงแล้วครับ แต่มาจากร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอดี เมื่อพายุบัวลอยเคลื่อนที่เข้ามา มันได้ทำหน้าที่เหมือนตัวปั๊มความชื้นมหาศาลจากทะเล เข้ามาเติมให้กับร่องมรสุมนี้ทำให้เกิดเป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ และตกแช่เป็นเวลานาน ผลลัพธ์ก็คือ ฝนตกสะสมปริมาณมหาศาล จนดินและป่าไม้อุ้มน้ำไม่ไหว และกลายเป็นน้ำป่าไหลหลากอย่างที่เราเห็นกันครับ แล้วหลังจากนี้พื้นที่ไหนต้องเตรียมรับมือต่อ คืนนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 1 ตุลาคม กลุ่มฝนที่ตกหนักที่สุดจะยังคงแช่อยู่ในบริเวณเดิม ดังนั้นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในระดับสูงได้แก่ กลุ่มภาคเหนือ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ สุโขทัย พิจิตร และตาก กลุ่มภาคอีสาน เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี และชัยภูมิ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา และพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ แล้วฝนจะตกถึงเมื่อไหร่ จากการวิเคราะห์ คาดว่าฝนจะเริ่มซาลงในพื้นที่ภาคเหนือ ตั้งแต่ช่วงสายของวันพรุ่งนี้ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะร่องมรสุมจะเริ่มขยับเลื่อนลงมาทางภาคกลางตอนล่างครับ แต่ถึงฝนจะหยุดตกแล้ว มวลน้ำที่ท่วมขังอยู่จะยังคงสร้างผลกระทบต่อไปอีกระยะหนึ่ง รู้ทันเดอร์ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ
รู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พยากรณ์อากาศกับรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ